ป่ะงั้นวันนี้เราไปทดลองกันดีกว่าครับว่าแก๊สกับน้ำรวมตัวกันจะเป็นจรวดไหม
โอเค
พร้อมไหม
เห็น
พร้อมไหมพ่อ
อ้าว
1 2
เอาเร็ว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 อีกเร็วอีกเร็ว
โอ้โหเพิ่งรู้เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เพิ่งรู้ข่าวมา
เพิ่งรู้เลยเหรอ
ต้องรีบเลย
สดร้อน
สดร้อนเลยต้องรีบไปหาพ่อก่อน
ไม่รอกล้องเลยอ่ะเอายิ่งรีบยิ่งช้าเอ้า
อะไร
เอาไปไหนฮะ
โอ้นะ
เอา
มันมาจริง
เหมือนยิ่งรีบยิ่งรีบมันยิ่งช้า
จ้า
ใครเห็นก็ว่าตาย
คืออะไร
ไหน
กลัวคนทำตาม
ใช่ใช่
หรือว่ากลัวมืดหรือว่า
กลัวคนทำตามเฮ้ยนี่เจอแล้ว
ไม่บอกเลยเหรอว่ามันคืออะไร
นี่ไงมาบอกพร้อมพ่อหาตัวตั้งนาน โอ้โห รีบเลยเดี๋ยวคนอื่นรู้ตอนนั้นนะพ่อจำได้ใช่ไหม เอาโค้กไม่ใช่ดิ
หอบหอบหอบ
เอาแก๊สใส่ไปในโค้กแล้วมันพุ่งอ่ะจำได้ใช่ไหม
ใช่ที่มันระเบิดขึ้นเชื่อ
แต่พ่อรู้ไหมว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้โค้ก น้ำเปล่าก็ขึ้นพ่อเชื่อป่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่มีกฎมันจะขึ้นได้ไง
เนี่ย น้ำเปล่าเนี่ยเดี๋ยวกรอกให้เห็นน่ะ
กูไม่เชื่อ
ก็ขึ้น
น้ำเปล่ากูไม่เชื่อ
นี่บอกทุกคนก่อนเลยว่า วันนี้นะครับน้องๆคอมเมนต์มาเยอะเลยว่าเหนื่อยว่าอย่าวิ่งน้องๆเขาบอกว่าให้เอาไนโตรเจนเหลวอะไนโตรเจนเหลวที่แช่ตรงไอติมอะไรพวกนี้ไนโตรเจนเหลวอะนั่นเย็นเหลวอะ เขาบอกให้เอาไนโตรเจนอะใส่แทนแก๊สตรงนี้กับในน้ำเปล่า
อ๋อ
มันจะพุ่งแต่ทีเนี้ยเราเชื่อว่าแก๊สอะมันก็ขึ้นเหมือนกันกับน้ำเปล่า ก็เลยจะมาชวนพ่อทดลองด้วยกันเดี๋ยวให้พ่อเอาน้ำเนี่ยน้ำก๊อกเนี่ย
ว่าน้ำเปล่าไม่ขึ้น
พ่อว่าขึ้นไหม
ถ้าเป็นน้ำแข็งแห้งอะพ่อว่าขึ้น
น้ำแข็งแห้งกับอะไรขึ้น
กับน้ำไง
กับน้ำเปล่าอ๋อ
เพราะว่ามันน่าจะมาแบบแก๊สแหละ
แต่ว่าถ้าแก๊สไม่ขึ้นป่ะงั้นวันนี้เราไปทดลองกันดีกว่าครับว่าแก๊สกับน้ำรวมตัวกันจะเป็นจรวดไหม เราไปที่ลานกลางแจ้งกันเลยดีกว่าครับทุกคน
ไปค่ะ
นี่แม่ มีคำถามมาถามจำได้ไหมว่าที่เอาโค้กใส่แก๊สลงไปแล้วคว่ำมาเป็นจรวดแม่เชื่อไหมว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นโค้กก็ได้มันเป็นน้ำเปล่ามันก็ขึ้น
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าตรงหน้าเท่านี้เลย
แล้วก็ฟังเนี่ย
แล้วก็ฟังงี้
ให้มันขึ้นนะนะ ขึ้นนะ
กับแก๊สเนี่ยน้ำเปล่ากับแก๊สก็ไม่ขึ้น
ฮะฮะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
น้ำเปล่ากับแก๊สเหรอ
ปกติใส่โค้กกับแก๊สใช่ไหม
ขึ้น น้ำเปล่ากับแก๊สน่าจะขึ้น
น้ำเปล่ากับแก๊สก็น่าจะขึ้น
ให้มันขึ้นนะนะ น้ำเปล่ากับแก๊สน่าจะขึ้น
น้ำเปล่ากับแก๊สก็น่าจะขึ้น อีกแล้วครับทุกคน
เพราะว่า อันนี้มันมีแรงดัน
นี่อันนี้มันมีแรงดันโอเคอ่ะเราไปลองกันหน่อยทุกคนเดี๋ยวขอไปเตรียมน้ำเปล่าก่อนน้ำเปล่าแบบเปิดให้ทุกคนเห็นเลย
วันนี้เราจะได้รู้กันว่าน้ำเปล่ากับแก๊สจะสามารถเป็นจรวดได้ไหมแต่ก่อนคือเป๊ปซี่ซ่าซ่ากับแก๊สเนี่ยมันพุ่งเป็นจรวดแบบโอ้แบบทุกคนตื่นเต้นมากเดี๋ยวเรามาดูน้ำเปล่ากับแก๊ส ว่าจะเป็นจรวดหรือเปล่าทุกคนไปดูกัน ถือไหมอะ
slow motion ให้ทุกคนได้ดูกัน
แล้วเขามีอยู่คนเดียวเนี่ยตัวจะให้เขาถ่ายอะไรหลายอันแท้
อันเดียวอันเดียวใช้อันนี้เลยมันอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้เลย
มันไม่ขึ้นหรอก
เดี๋ยวมาดูกันลุ้นงานไปเราข้ามฝั่งครับผม
ความคิดตัวเขาไม่อยากจะเชื่อหรอก
<laughs> ของแบบนี้นะครับต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าควรที่จะเล่นกลางแจ้ง ไม่
ซื้อมันกี่ขวดเนี่ย
ซื้อมาน้ำเปล่าไม่ต้องซื้อเดี๋ยวไปกรอกน้ำก๊อกให้ทุกคนได้เห็นเลย
อ๋อ
เดี๋ยวทำโค้กให้ทุกคนได้ดูก่อนว่ามันพุ่งแบบไหนเผื่อทุกคนยังจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวมาดูน้ำเปล่ากันว่ามันจะขึ้นเหมือนโค้กไหม
อืม อ๋อนี่พ่อรดน้ำเปียกมาครึ่งตัว
ดูสภาพดูสภาพ
จะเสียเวลาเปล่าเลย
อันดับแรกกดโค้กออกมาก่อนนะไม่ใช่เปิดแก๊สออกมาก่อนนะ
กดแก๊สอ๋อเหมือนเดิมก็คือกดแก๊สออกมาใส่แก้วแบบนี้
นี่ เราได้น้ำแก๊สแล้วใช่ป่ะอันนี้ทำเตือนเขาเรียกว่านะฟื้นความจำทุกคนก่อน
อ๋อทดสอบอ๋อ
ว่าถ้าเป็นโค้กเนี่ยมันจะพุ่งแบบไหน เปรียบเทียบเลย
ใส่ลงไป อันนี้ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้
เอาละ
โอ้โห
โอ้
อันนี้มันขึ้นดีจริง
อันนี้จำได้กันแล้วใช่ไหม
ถ่ายไม่ทันเลยอะ จำได้แล้ว
ทีนี้เรามาเป็นน้ำเปล่ากันบ้างดีกว่า
น้ำพริกหมูกระจกนี้เลยนะคะด้วยโปร2+2 โดยซื้อน้ำพริกรสชาติเก่านะคะจะเป็นน้ำพริกกากหมูหรือน้ำพริกคางกุ้งก็ได้นะคะ2กระปุกบวกกับน้ำพริกหมูกระจก2กระปุกนะคะเอาไปทดลองกินแบบนี้เลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่390 บาทรวมส่งนะทุกคนแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากจะซื้อนะคะน้ำพริกกากหมูไปชิมอย่างเดียวนะคะราคา89 บาทเท่านั้นแต่ถ้าซื้อ5กระปุกนะคะราคา445 บาทจัดส่งฟรีค่ะทุกคน
ใช่เปล่า
ใช่
ช่วยหน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะครับ
ถามพ่อดิพ่อจำได้ยังพ่อจำได้ยัง
ได้อันนี้มันขึ้นแต่น้ำเปล่าไม่ขึ้นหรอก
มาน้ำเปล่าน้ำเปล่า
ขวดเดิมเลยใช่ไหม กินได้น้ำเปล่า
ถ้าเป็นโค้กมันต้องซ่าหรือสไปซ์มันต้องซ่า ไม่มี
น้ำเปล่า
เดี๋ยวจะหาว่าปลาหีปลาหีปลาหีคือหลอกลวงไง
ชัวร์ อ๋อ
ใส่ไป
โหนี่น้ำเปล่าของจริง
น้ำเปล่าของจริงนี่นี่นะพ่อ
เอา
ดูนะพ่อ
เออ
อุ้ย
Okay.
เทไปแล้วนะ เดี๋ยวพ่อยืนหลังกล้อง โอเค
พอไหม
เห็น
พอไหมพ่อ
เอา
1 2
พ่อเป็นไงพ่อเป็นไง
แหมมันอะมันแหกตา มันยิ้มชิบหายเลยอะตั้งแต่เมื่องวดที่แล้วแล้ว
อะไรอ่ะเมื่อกี้มองทันไหม ลองทดลองใหม่เปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้มันเกือบขึ้นแล้วนะ
ให้มันแก้ตัวเนี่ย
อ่ะแก้ตัวแก้ตัว
พ่อคือยังไม่เมื่อกี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
มันจะขึ้นได้ไงมันไม่มีแรงกระแทกออกมาเลย
กะจะแบบตื่นเต้นเต็มที่เลยใช่ไหมพ่อ
นะ
เราไม่เชื่อสายตาตัวเองนะทุกคน
แต่กูว่ามันใช้ไอ้นี่มากกว่าว่ะเยี่ยม
ฮะ
โซดาอะไรนะโซดา
น้ำโซดาเหรอ
มันหลอกมึง
เฮ้ยหรือว่าน้ำโซดาวะตัว
ถ้าน้ำโซดาขึ้นไหม
ขึ้น
อีกทีพ่อดูถูกฉันเกินไป
อีกรอบนึงนะคะทุกคนนี่
มันจะมืดซะก่อนนะเดี๋ยวต้นไม้
อ้าว
เอ้า
ให้มันรู้กันไป
พ่อระวังนะ
ว่ามันจะมาหลอกฉันคนอย่างฉันได้ยังไง
เกือบขึ้นนะพ่อ เกือบขึ้นนะ
นิดเดียวมันแรงนิดเดียวแต่ไอ้นั่นมันไม่เป็นกรดแต่ถ้ามันเป็นกรดมันจะอัด
5 นาที
ไปไหน
โซดา
โอเค ลองโซดา
99% เหลือเปอร์เซ็นต์เดียว มันจับแน่น
เปิดให้ทุกคนได้เห็นเลยแต่เราจะไม่ใช้ขวดแก้วนะครับระเบิดตาหูแตกเลยเราจะเอาขวดโซดา น้ำโซดาใส่อย่างนี้ไป
บุด
นี่
แรงกว่าด้วยสิ
ดับต่อไป
แค่โซดาก็บุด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 แล้วอะ
ก็พอๆกับโค้ก
ครั้งนี้พ่อจับตามองอย่ากระพริบเลยนะ โอเค
1 2
Ready? Go! โอ้ โอ้ เป็นไง
เออ
เลื่อมใส
ขอบคุณแม่
นี่เป็นไงเป็นไง
ว่าถ้าเรียนน่ะจบด็อกเตอร์ไปแล้ว มันน้ำเปล่ามันไม่มีกรด
ต้องบอกว่าพ่อนี่ genius สุด
ใช่แล้ว
ไม่ใช่แต่น้ำเปล่ามันอาจจะใส่กรดเข้าไปไม่ว่าไม่รู้ว่าใส่กรดคือกรดอะไร
ๆใช้ได้ใช้ได้ EP นี้ก็ทดสอบให้ทุกคนได้รู้แล้วว่า
ลาก่อนแล้วครับ
เป็นไง
พ่อไปรดน้ำต้นไม้ต่อละ
พ่อนี่ genius ใช้ได้เลย EP นี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าพี่ยิ้มโดนหลอกโดนแกงโดนต้มอย่างแบบอย่างน่าเกลียดเลยอย่างเปื่อยเลยอ่ะกูสารีบมาแบบ
เปื่อยอ่ะเปื่อยอ่ะ
จะไม่ให้
ลงทุนแบบ
ลงทุนกิ้งเลยอ่ะ ก็ถือว่าฟาวนะครับสำหรับ EP นี้เอาเป็นว่า EP หน้าอยากจะให้เราทดลองอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวจะไปหามาทดลองให้แบบเต็มที่เลยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
ได้เลย
EP หน้าแล้วกันวันอาทิตย์ตอนเที่ยงแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่อาทิตย์หน้า บ๊ายบายไปแล้ว
มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรทดลองอะไรให้ดูอีกนะคะวันนี้ชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้โบโยชิ ลาไปก่อนนะ
เอาไปก่อนครับ
คะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ